ท่านประธานคณะทำงาน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่านสมาชิกสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ผม ได้รับมอบหมายจากท่านประธาน สภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับให้มาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการสัมมนาในวันนี้ครับ เพิ่งได้รับมอบหมายเมื่อ เมื่อสองวันก่อนนะครับ ในทันทีที่ได้รับมอบหมาย ผมถือว่า เป็นเกียรติและความโชคดีของผมเป็นอย่างยิ่งเพราะเหตุว่า แนวคิดอันนี้เนี่ยมีกันมาอยู่นานและมีการพูดกันมาอยู่นานแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้มีการเริ่มทำกันให้เป็นจริงเป็นจังเป็นรูปธรรมแต่ว่าในทันทีที่ ได้ได้ได้รับมอบหมายแล้วได้เห็นโครงการ จึงจึง ถือว่าถูกใจแล้วก็โดนใจ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทางสี่คณะทำงานนะครับ แล้วก็ขอชมเชยด้วย ว่ามีความคิดริเริ่ม ที่จะ ทำงาน ในหน้าที่ของสภาสมาชิกสภาที่ปรึกษา เอ่อ อย่างถูกต้องนะฮะแล้วก็ตรง ตรงกับที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้เพราะเหตุว่า สมาชิกของเรานั้นมาจากต่าง ต่างวิชาชีพต่างสาขาต่างท้องถิ่น ฉะนั้น ประสบการณ์และความรู้อันเป็นรากฐาน ที่จะมาทำงานร่วมกันใน เก้าสิบเก้า คนนั้นน่ะย่อมมีความแตกต่างกัน นะครับทีนี้ ทำอย่างไรในการนำเสนอข้อคิดเห็นของอของสภาที่ปรึกษา ไปสู่คณะรัฐมนตรีนั้นน่ะ จะเป็นเอกภาพแล้วสังเคราะห์ ข้อมูลข่าวสารที่เราได้มานะแล้วมาวิเคราะห์เป็นความเห็นนำเสนอรัฐบาลนั้นนะครับ จำเป็นที่จะต้องอยู่บนพื้นฐานของความรู้ประสบการณ์ พูดง่ายๆภาษาชาวบ้านก็คืออยู่บนคลื่นความถี่เดียวกัน การที่ ทั้งสี่คณะ ได้คิดและได้ร่วมกันจัดทำวันนี้ขึ้นมา ก็คือการจูนคลื่นความถี่ ให้สมาชิกสภาที่ปรึกษาและท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ ในสี่คณะนี้ ได้มีคลื่นความถี่เดียวกันแล้วจากนั้นเมื่อมีคลื่นความถี่เดียวกันและพูดจาภาษาเดียวกันแล้วหรือมีประสบการณ์และมีความรู้พื้นฐาน ในเรื่องเดียวกันคล้ายคลึงกันแล้ว การนำปัญหา ที่ได้จากรากฐาน จากภูมิภาคต่างๆนะครับมาสังเคราะห์และวิเคราะห์นั้นจะง่ายขึ้น แล้วก็มีความชัดเจนมีความคมลึกยิ่งขึ้น นี่เป็นเป็นเป็น ความคิดที่ผมคิดอยู่ในใจและผมเห็นตรงกัน นะครับทีนี้ ในการริเริ่มของสี่คณะนี้ครับ ก็ยังไม่พอตามที่ท่านประธานนิวัฒน์ได้พูดนะครับ ผมก็อาสาที่จะ นำแนวคิดนี้ครับขยายไปสู่ อีกเก้าคณะที่เหลือ ทั้งสิบสามคณะของสภาที่ปรึกษาเนี่ยจะเป็นไปได้ไหม จะหาวิธีทำอย่างไรก็ได้ ปรับคลื่นความถี่ จูนคลื่นความถี่ให้เป็นความถี่เดียวกัน นั่นคือหมายความว่า ความคิดเห็นของสภาที่ปรึกษานั้น จะอยู่บนความเป็นเอกภาพและหนึ่งเดียวกัน เมื่อความคิดเห็นเป็นเอกภาพ มันจะมีความคมความชัดความลึก แล้วมันมีฐานที่มาจาก ภูมิภาคจากวิชาชีพต่างๆผมเชื่อว่า ข้อคิดเห็นที่เราจะนำเสนอกับคณะรัฐมนตรีนั้น ย่อมมีความหมาย และจะมีน้ำหนัก ที่หนักพอและมีเสียงดังที่ดังพอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเสียงของสภาที่ปรึกษาที่จะกังวานออกไปสู่สังคม ให้สังคมได้รับรู้ว่านี่เป็นความคิดและข้อเสนอแนะของสมาชิกสภาที่ปรึกษา ที่อาสาสมัครเข้ามาทำงานให้กลุ่มวิชาชีพของพวกท่าน นั่นเป็นเป้าหมายหลักและเป็นวิธีวิถีทางที่มีปรากฏอยู่ในรัฐธรรมนูญชัดเจนในหน้าที่ของเราและเป็นเรื่องเจตนารมณ์ของการตั้งสภาที่ปรึกษา ที่ผ่านมาเราเรียนรู้จากประสบการณ์ทั้งทั้งสองชุดที่ผ่านมาแล้วชุดที่สาม จะนำ สิ่งที่ได้ได้เรียนรู้นั้น มาต่อยอด และทำให้ดียิ่งขึ้นนะครับนี่จึงขอชมเชยนะครับทั้งสี่คณะและผมก็อาสาสมัครที่จะพยายามขยายแนวคิดนี้ไปสู่คณะอื่นแล้วทำแบบเดียวกันนะครับ ในประเด็นต่อไปได้คุยกันเมื่อสักครู่ ว่าฐานที่มาของพวกพวกเรา คือสมาชิกสภาที่ปรึกษาเนี่ยนะครับมาจาก ต่างวิชาชีพต่างสาขาและก็ต่างท้องถิ่น จะเป็นไปได้ไหมถ้าหากว่าเราจะให้สมาชิกทั้งเก้าสิบเก้าท่านเนี่ยนะครับ ดูตามภูมิภาคที่มาที่ ตัวอย่างได้เห็นภูมิภาคภาคเหนืออย่างเงี้ย มีการรวมกลุ่มกัน ภาคอื่นล่ะถ้าหากว่าเราจัด ทางทางสำนักงานเลขาจะไปดูนะ ว่าในเก้าสิบเก้าคนเนี่ยนะครับมาจากภาคไหนบ้าง นะครับเรายังไม่เอาฐานฐานที่มาก่อนแต่จะเอาฐานจากจังหวัด ถ้าหากว่ามันไม่สมดุลกันเช่นบางภาคมีน้อยบางภาคมีมากเนี่ยเราก็จะเอาส่วนกลางเนี่ยสมาชิกจากส่วนกลางเนี่ยอาสาสมัครไปเกลี่ยไปเพื่ออะไรครับเพื่อให้มี แบ่งเป็นความรับผิดชอบในฐานข้อมูลของแต่ละภาคไม่เฉพาะความรับผิดชอบในฐานข้อมูลของแต่ละวิชาชีพซึ่งท่านเหล่านั้นมีมาอยู่แล้ว แต่ว่า เป็นฐานวิชาชีพจากภูมิภาคที่ท่านอยู่ มันก็จะข้อมูลข่าวสาร และประสบการณ์วุฒิภาวะมันก็จะลึกยิ่งขึ้นอันนี้จะเป็นไปได้หรือไม่ผมจะนำเรียนท่านประธานสภาที่ปรึกษานะครับว่า นอกจาก เอาโมเดลของสี่คณะนี้เป็นตัวแบบในเรื่อง ปรับพื้นฐานความถี่แล้วเนี่ยจะเป็นไปได้ไหมไปสร้างเอาโมเดลใหม่อีกนอกเหนือจากนั้นคือเป็นภูมิภาค ไปด้วยนะครับก็แล้วแต่ว่าท่านประธานจะจะจะมีความคิดอย่างไรแต่ว่าแนวคิดนี้เพิ่งได้จากการที่ได้มาร่วม กิจกรรมในวันนี้และก็ก่อนหน้าเราได้ทำการบ้านมาแล้วนะครับ ต้องเรียนว่า วันนี้จริงๆผม ผมมีภารกิจทั้งวันเลยนะครับท่านที่เคารพผมอยู่ไม่ได้แต่ผม ผมรับปากว่า ผมจะต้องสานต่อ แล้วก็ผมทำการบ้านมาแล้ว ที่สำคัญที่สุด ในหัวข้อ แต่สิ่งที่ท่านจะปรับพื้นฐานความรู้นะครับท่านประธาน เรื่องกระบวนการ กระบวนการสร้างนโยบายสาธารณะ เนี่ยคือหัวใจทำงาน ของสภาที่ปรึกษาครับท่านที่เคารพ หัวใจอย่างไรหัวใจก็คือว่าในการนำเสนอความคิดเห็นของเราต่อคณะรัฐมนตรีนั้นน่ะ สิ่งที่รัฐมนตรีจะออกไปนั้นเป็นเรื่องนโยบาย แล้วก็เป็นนโยบายสาธารณะ เพราะฉะนั้น เราก็มาแลกเปลี่ยนความคิด ความเห็นกันว่าไอ้กระบวนการ ทำนโยบายสาธารณะก็ดีหรือหลักการของนโยบายสาธารณะก็ดี ที่เราจะเอามาเป็นพื้นฐานของเราแล้วนำความเห็นในเรื่องอื่นนะครับอันนั้นน่ะจริงๆแล้วมันเป็นอย่างไร ถ้าเราได้ เหมือน ผมไม่ไม่ไม่อาจจะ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 แสดงความคิดเห็น คนเดียวได้แต่ผมขอแสดงความคิดเห็นอย่างนี้แล้วไม่ได้บังอาจดูถูกท่านที่เคารพนะครับ ผมไปเห็นนักเรียนหรือมหาวิทยาลัย นะเวลาเขาจะเปิดภาคเรียนการศึกษาเนี่ยเขาเรียกปรับพื้นฐานการศึกษาใช่ไหมครับ นะท่านท่านที่มาจากภาคการเขาเรียกมีการปรับพื้นฐานการศึกษา ก็ก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะการจะไปเข้าต่อเรียนระดับปริญญาตรีปริญญาโทเนี่ยเขาจะมีการเราจะไปเรียนคณะอะไรเนี่ยก็จะมีการปรับ อันนี้เป็นจริงใช่หรือเปล่าไม่รู้นะเป็นการปรับพื้นฐานการที่จะเสนอความคิดเห็นสู่รัฐบาล ปรับพื้นฐานโดยการประการที่หนึ่ง มารวมมารวมตัวกัน โดยไม่ได้แยกคณะประการที่สองรวมตัวกันวางพื้นฐานคลื่นความถี่ ในเรื่องของกระบวนการ